สวัสดีครับอยู่กับผมเบสนะผมสำหรับรถถังหลักที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ผมมีชื่อว่า Maus นะครับผมเป็นรถถัง Heavy Tank ของประเทศเยอรมันของเรานะครับผมซึ่งหลักคันนี้เนี่ยเป็นรถถังที่เกราะหนามากนะครับผมในทุกส่วนทั้งด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับในเมื่อก่อนนะแต่ตอนนี้นะผมบอกได้เลยว่า มันไม่ได้โหดขนาดนั้นแล้วนะครับเพราะว่าเราจะเจอกับลูก HEAT ลูก sabot นะครับผมก็จะเริ่มแย่หน่อยนะคันนี้แต่ว่านะผมตำนานก็คือตำนานครับคันนี้ก็ยังยิงได้อยู่นะครับผมถึงแม้พี่เกจะช้าไปนิดนึงก็เหอะนะโอเคเรามาดูเรื่องปืนกันดีกว่านะผม สำหรับคันนี้นะผมจะมีปืนอยู่2กระบอกนะครับปืนหลักของมันอ่ะจะมีขนาดอยู่ที่128มิลลิเมตรนะครับผมกระสุนที่ผมจะมาเนี่ยจะเป็นลูกเจาะเกราะแล้วก็ระเบิดจากด้านในนะผมสำหรับกระสุนมันนะครับจะมีอีกลูกหนึ่งนะครับที่เจาะ300นะผมเป็นลูกเจาะเกราะแล้วก็ระเบิดเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะได้เรื่องของปริมาณ TNT ที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันน้อยกว่าลูกนี้นะครับผม มันจะถึงเจาะได้เยอะก็จริงนะครับแต่ว่าแรงระเบิดของลูกมันอ่ะมันน้อยกว่าลูกนี้นะผมก็เลยเลือกจะใช้ ลูกที่ว่ามี TNT เยอะกว่านะครับผมเพื่อที่ว่าผมขอแค่แบบเข้าไปอ่ะแค่เข้าไปแล้วก็ระเบิดจากด้านในอ่ะโอกาสที่จะ confirm kill มันสูงกว่านะผมแล้วก็อีกกระบอกหนึ่งนะผมจะเป็นปืน 75มิลลิเมตรนะผมอยู่ทางนี้นะครับ เอาไว้แบบยิงแก้ขัดระหว่างที่128 ลูกเอ้ย128 มิลเนี่ยกำลัง reload ลูกอยู่นะผมเอามาแก้ขัดได้ส่วนลูกที่ผมจะมานะผมจะเป็นลูก HEAT นะผมเจาะเกราะสูงสุดอยู่ที่ 80 ผมเอามาผิดนะครับผมจะมีอีกลูกหนึ่งที่มันเจาะ100นะครับแต่ผมเอามาผิดนะครับรอบนี้ <laughs> อีกลูกนึงมันจะเจาะ100นะผมในระยะ10 เมตรครับที่เกาะ90 องศานะผมซึ่งลูกนั้นจะดีกว่าโอเคแล้วผมเราโม้มากันเยอะละ ส่วนเราจะเป็นไงเรามาดูกันเลย อันดับแรกเนี่ย ผมจะไปถึงสนามรบเมื่อไหร่ก่อน <laughs> ก่อนที่จะไปยิงเขาเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่บ้านอยู่เลย <laughs> อืดมาก เช็คขวาด้วยเอ้ยเห็นไปมับทะลุหรือเปล่า โอ้ยมันยิงตีนผม อุ้ยคันใหญ่ อืบอ้า โดนลูกฮีทเขาให้แล้ว จากทางซ้ายครับผม โอ้มังกรบัง มังกรนำโชค หันโอ้ยกูเพิ่งเปลี่ยนคนเสร็จกูโดนยิงอีกแล้ว หวัดดี F103 แล้วก็มีอีกหลายคันเลยรถถังอะไรไม่รู้ เอามาเป็นเป้าซองชัดๆ ซาบอดเจาะเข้ามา น่าจะทะลุอีกฝั่งเลยไหมอ่ะไม่ทะลุอ่ะแต่ตายหมดนะครับสตอมยิงแล้วยิงไม่โดน อยากเล่นนะคันเนี้ย <laughs> ร้อนแรง โอ้ยโอ้ยโดนยิงทางขวาโอ้ยไอ้เหี้ยมันยิงเข้าด้วย โอ้ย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 เจ็บ เจ็บมาก หวัดดีตายไปซะ ลูกผมใหญ่มาก ซ่อมแป๊บ มังกรนำโชคกูอย่างบังเลย <laughs> เกะกะจริงๆใครเป็นคนติดวะ เอ้ยเอ้ยกึบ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  เท่าไหร่อะ550ไอ้ โบไม่เข้า ตู้ แบะ ไอ้ เออขับหัว ไป เออโดนแต่ไม่มี damage เลยอ่ะ ตาย ตาย <laughs> ที34ตายสักที เมื่อกี้เล็งสูงไปหน่อยไงมันเลยไปโดนข้างบนโดนป้อมมันยิงไม่เข้าหรอก เจาะแค่200กว่าเนี่ย มันจะมีจุดยิงได้แต่มันเล็กเกินไป ตอนโผล่มาก็ยิงได้เลยเนี่ยผมเห็นละผมเห็นละ ตั้งได้เลย900จึ๊ก นั่นไง ส่วนไหนของมันน่ะ น่าจะเป็นส่วนลำกล้องที่ยื่นออกมายังยิงไม่ได้ครับผม อุ้ย ทางขวาก็น่ากลัวเหมือนกันนะนี่ แถวเนี้ยแถวเนินเนี้ย ผมว่ามันคงไม่สนใจผมหรอกมั้ง เอาละสนใจนี่กันดีกว่า ร้อยเนี่ยมันโผล่ลำกล้องออกมานิดนึงอ่ะเหมือนจะเป็นรถถังอัตราจรไหม จากลำกล้องมันน่าจะใช่นะ แต่ตอนนี้ผมเห็นแค่ลำกล้องไงรบกวนหันตัวป้อมให้ผมด้วยครับ จะลองหยอดดูสักเม็ดน่ะ เฮ้ย ทางขวาไม่ปลอดภัย300 เมตร แต่ครั้งนี้ผมยิงไม่เข้าขอบใจมาก สนใจนู่นต่อ เจอ ยิงได้แล้วเว้ยยิงได้แล้วไป มับก็ให้แตก ยัดเข้าลำกล้อง reset ระยะได้แล้วก็มีข้างหน้าเราแล้วผม1คันนะทางขวา แล้วก็ทางซ้ายนี้เดี๋ยวขอแจงทางซ้ายหน่อยละกัน เนี่ยมันโดนเพื่อนยิงอยู่อ่ะเอ้ยโดนมันยิงอยู่เสร็จแล้ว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  เคลียร์บ้านหลังนี้ทิ้งไป ไม่พังให้ด้วยไงประเด็น เอ้ยโผล่มาแล้ว เอาไปเลย critical ลูกมันทะลุ <laughs> ลูกมันทะลุผ่านออกไปอ่ะ มาระยะนี้หวังว่าแกจะยิงไม่เข้านะ ไป พิสูจน์รักแท้ดีกว่าเราอะ ตัดตีนไม่ต้องไปไหนอยู่ด้วยกันก่อน โอ้เชี่ยเอ้ยคนปืนกูผมตายโดนยิงข้าง เอ้ยตัวตัดตีนกูอีก ไอ้บักหำแหล่นี่ ขอยิงก่อนได้ไหมอะ ไอ้ เอ้ยยิงออกไป ยิงออกไปสิเว้ยปืนแตกไปแล้ว โอ้แตกสองกระบอก ทำอะไรได้ล่ะคราวนี้ โอ้ดีเพื่อนเรารักนายมากเลยอะ ปล่อยผมไปเถอะจริง ปล่อยผมไปเถอะ โอ้โหดูรุมยิง1 2 3 4ให้มึงเลิกยิงกูดิ <laughs> เดี๋ยวตาย กูจะตายเอานี่ มึงเอาที่สบายใจเลยเพื่อน กูเตะ กูสู้ไม่ได้เจออย่างนี้เข้าไป โดนยิงตูดด้วยนะ จริงจังไหมเนี่ยไอ้หอย กระดาน400มาให้ผมทำไม คุณรู้ไหมผมเอาเมาส์มาเฮ้ย แล้วดูด่าน400ต่อตาราง แล้วคุณดูผมเอารถอะไรมา เมาส์ แล้วผมจะขับรถอีกกี่ปีผมจะถึงเนี่ยจุด A อ่ะ ไอ้หอยฆ่ากูดีกว่าเงี้ย โอ้ โอ้เครียด สมองเริ่มปูด โอ้400ต้องเดินทาง3ช่อง 1.2 กิโล ด้วยรถเมาส์ ช้ามาก โอ้โห หลับรอแล้วผมบายทุกคน สู้ๆนะครับ เปิด autopilot แล้วผมไปนอนดีกว่า autopilot เรียบร้อย ไปละ ไปเดินเล่นดีกว่าผมอะเดี๋ยวผมอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวผมกลับมาแล้วทุกคน กุย เราเดินผ่านมา ถึง200 เมตรแล้วทุกคน อีก800เราก็ถึงสนามรบแล้ว โอเค เอา autopilot ออก ถือเวลาควบคุมด้วยมือละ ระยะ600นี่มันจะเจาะเท่าไหร่เนี่ย เหลือ200กว่า ยังมีความเป็นไปได้ที่ยิงเข้าๆนะ ถ้าผมไปถึงก็นะ อีก800อีก600เมตรเท่านั้นแล้วก็ถึงแนวหน้าแล้ว ถึงเวลานั้นเพื่อนผมเต็มในนั้นเราจะตายกันหมดแล้วล่ะทุกคน ผมว่านะ แม่งสุ่มด่ามาทรมานผมโดยแท้ ไอตอนที่ผมทำคลิปยิงไกล3กิโลทำไมไม่ได้ด่านอย่างนี้บ้างวะ แม่งได้ด่านอะไรก็ไม่รู้190เมตร ยิง โดนแต่ทะลุหมดเลย ทะลุตีตะขาบออกไปหมดเลยอะอยู่ทางขวา1ตัว แต่ว่ายิงไปแล้วมันทะลุเมื่อกี้ อุ้ยโอ้โหเจอโดนของหนักเขาให้แล้วกูมีซ้าย ไป ทะลุอีกแล้ว ลูกนี้น่าจะแตก ไป โหตรงนี้เลยอะ ผมไม่ได้ปรับเป้านะ เออเฮ้ย ไป เอาดิ เอาดิ เฮ้ยโดนยิงหลายทีแล้วว่ะเริ่มแย่เริ่มแย่อาการเริ่มไม่ดีกลิ่นเริ่มออก เฮ้ยแซดซูแซดซูไปสวยโคตรสวย สวยไปแล้วกันนะ ออกจากตรงนี้เดี๋ยวนี้เร็ว เอ้ยกูเพิ่งซ่อมเสร็จพังเย้า เจอกูแน่เจอกูแน่ แป๊บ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 โหลดก่อน เอาไป สูงไป ไอ้กูล่อหัว commander มาก่อนเลย แต่ผมก็ตายเหมือนกันนะ โดนมันยิงลูกฮีทใส่ ทำพี่ไซกับลูกฮีทมันยิงเข้าหมดเลยจะบอกให้รู้แรงจัด ข้างหน้ามันดูนัวมากเลย ติดแค่ว่าเมื่อไหร่ผมจะไปถึงแค่นั้นเอง ผมก็ขับมานานแล้วนะ ทำไมไม่ออกจากหน้าบ้านสักทีละเนี่ย แกล้งกันดีกว่าระหว่างรอเออศัตรูยิง ระหว่างรอไม่มีอะไรทำมาก เฮ้ยศัตรูยิงศัตรูยิง มันไม่สนใจเลย โคตรเหงาอ่ะแม่งมันช้า จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะได้ยิงแล้วเพื่อน อุ้ยแต่คันข้างหน้ายิงไม่ได้ <laughs> M47 47หรือ60ปะ ฮะ ยิงหัวแม่งเลย ทะลุอีกไอเวนเยี่ยมจริง ลูกก็ไม่ได้แรงนะเว้ยทะลุไปได้ไงวะ ถ้ามันแตกนะมันน่าจะตายนะเมื่อกี้ น่าเสียดายที่มันดันทะลุออกไป เฮ้ยมันลงเราก็เดินหน้าดิ เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับ กำแพง ผมมันกำแพง มาใครก็ได้ครับผมที่ไม่ใช่ลูกซาบอด อันแน่ยิงเพลินเลยยิงเพลินเลยเจอกูทับหน้าแน่เอ้ยเร็วไอ้เชี่ยจะทันไหมเนี่ยทันไหมทันตาย อีกคันนึง โดนโดนโดนโอ้โอ้โอ้ตีนขาด ตีนกู ตายอีกหนึ่ง ผมโดนยิงตรงไงวะ ซ่อมก่อนเผื่อเพื่อนจะมาซ่อมให้เราด้วย โอเค โดนยิงตรงไหนวะ ใครยิงผม ข้างหน้านี่เหรอยิงผม12 วิครับ อ๋อโอเค รู้เรื่องทางขวาครับ อ่ะนั่นไง น่าจะมากกว่า 1,000 แอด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 กำลังเลี้ยวแป๊บนึง น่าจะมากกว่า 1,950 ก่อนเลย ข้ามไปแล้ว ในหลืบในหลืบคิดว่าผมไม่เห็นเหรอ ไป อาจจะเฮ้ยลูกเด้ง เอ๊ะ เอ๊ะ เพื่อนได้ไปทางซ้าย อะไรอ่ะ อุ๊ยอุ๊ย คุณเตา แข็งเกอแข็งเป็นไงเล่านี่ คุณแข็งผมก็แข็งเหมือนกัน เอ๊ะผมต้องยิงคันอื่นก่อนไหม ไป ไอ้เชยโปรเทค โอเค โอเคทะลุไปโดนอีกคันแทน รถสอยบอกกูซวยจัด โคตรสวย ยิงไปทะลุไปโดน ช่วยไม่ได้ไปหลบอยู่รถหลังโปรเทคเอง เออไม่เข้าชิบหายอะไรคันเวนี่ยิงเข้าโอ้ขอบใจหลาย ขอบใจครับขอบใจ ไป เดินชนเลยครับ ไม่กลัวใครทั้งนั้น อ้าวมีตรงนี้ครับผมหลังบ้านหลังนี้ เยี่ยวไปเล่นๆข่มขวัญอ่ะยิงแบบข่มขวัญ ข่มขวัญไปอีกหนึ่งดอก <laughs> กลัวเปล่า มารถอะไรวะ M36 B2 ก็สบาย มันไม่มีทางยิงผมเข้าได้แน่ มั่นใจ ใช่ครับใช่ใช่ใช่ มาเลย นั่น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 อย่าบัง เรียบร้อยแตก โดนเพื่อนยิงจากด้านข้าง ซ้าย เอ๊ะหันแล้ว เอ้ยคันนี้ยิงไม่ได้ดิเอ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่ดันโดนจุดสำคัญพอดี โดนจุดที่มันบางพอดีถือว่าดวงดีอยู่ครับผม IS3 ตายไป นี่ ไปอยู่บ้านเขาเลยอ้าวโอ้ยโดนบูลลี่แน่เลยกู อ่ะ เต็มที่เลยเพื่อน ถ้ามึงหายโปรเทคเมื่อไหร่แล้วก็มึงแตก เฮ้ยเชียร์แล้วทำไมมันยิงเข้าวะ ลูกมันฉลับลงด้านล่างอะดิ อ๋อ สู่ร้อย สู่ร้อยยิงเข้าเพราะว่ามันยิงเข้าจากด้านข้างแบบ90องศา <laughs> ดูจุดที่มันระเบิดดี ไม่น่าตายเลยซ้ำอ่ะ